เออ ร่วง เก็บ เนี่ย อันนี้สะดวกนะ ยี่ห้อซอเหรอ สี่สิบเก้าบาท อุ้ยลดราคา ลดราคา ลดราคาจาก ห้าสิบเก้า เหลือ สี่สิบเก้า บาท ทั้งแปรงทั้งครีมด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลย สอมีแปรงมีอะไรด้วย สะดวกสบาย สองพลังดูแลเหงือกและฟัน ซอฟเฟรชเย็นสดชื่นเค็มแต่ดี เค็มแต่ดี แต่ถ้าเป็นเพื่อนเรานะคะ เราชาวเรียว อย่าเค็มนะ เค็มไม่ดี ตัวเค็มก็ไม่ดี แล้วก็ เค็ม กับ ชาวบ้านชาวช่องก็ไม่ดี เค็มพอประมาณ เค็มพอดิบพอดี สะดวกนะ มีแปรงด้วย แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีแปรงด้วย มียาสีฟันด้วย ห้าสิบห้าบาท แล้วแพ็กเกจดีมากเลย ชอบชอบ ซื้อยาสีฟัน ทำคลิปเรียวก็ต้องแปรงฟัน ทำคลิปช็อตวิดีโอสั้นก็ต้องแปรงฟัน อาบน้ำล้างหน้าบ้างเด้อ เขาบอกว่าใช่ไหม คนทำคลิปเรียว พากันล้างหน้าล้างตา นะคะ อย่าหักโหม เดี๋ยวถึงเวลาพี่เฟสก็ มาเชิญไปรับรายได้จากคลิปเรียวเอง ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่ <laughs> โอ้ใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่ อย่าใจร้อน ครีมอาบน้ำรัก แพ็กเกจสวยมากเลย ชอบ บอกว่าอะไร Lux Daily Comparane Delicate Fragrance เป็นภาษาอังกฤษ แปลไม่ได้